โอ้โห น้องทาก น้องทากรุมเพียบเลย ดู ออกมาเป็นครอบครัวเลยจ้ะทุกคน ยังได้อยู่จ้า ยังได้อยู่ โอเคอยู่ โอ้โห ออกเหลืองเลยเด้นี่ แต่ก็เอาจ้ะ เอาไปตากแห้ง อันนี้หนึ่งดอก สามดอกจ้ะทั้งหมดน่ะ ว้าว ไหนมาดูสิ เก็บกันเลยจ้า กลืนน้ำลายเอือกๆ เลย นี่ค่ะ มันอยู่ด้วยกันสี่ดอกนี่แหละ ดีนะที่เดินอ้อมมาน่ะ นี่ นี่ค่ะทุกคน อ้วนๆ เลยจ้าดอกนี่ โอ้โห อ้วนโผล่เลยทุกคน กำลังโผล่เลยจ้า คลิปนี้ก็จะหาเร็วๆ หน่อยเด้อ เพราะว่าฝนจะตกจ้ะ พยากรณ์อากาศบอกว่า ฝนจะตกหนักเหมือนกันจ้ะวันนี้น่ะ โอ้โห ดูขาสิทุกคน โอ้ย อยู่ใต้ป่าหญ้าเราก็ยังเห็นอยู่นะจ๊ะ โอ้ โอ้ย หอมมากเลย เนี่ย อยู่ริมแม่น้ำนี่เลยจ้ะ ดู นี่ดอกใกล้ๆ กัน โอ้ย โดนทาก โดนทากแทะ นี่ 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 นี่ดอกหนึ่งจ้ะ กำลังโผล่ นี่ไง อุ๊บ อยู่ข้างใน อยู่ข้างใน อุ้ย สามสี่ตุ่มอยู่ด้วยกัน เนี่ย รุ่นเดียวกันเลยจ้ะ อุ้ย เห็ดกำลังโผล่เลยจ้ะเพื่อนๆ จ้า ป่าเปียกมากเลยจ้ะ เนี่ย ใต้มอสนี่น่ะ กำลังโผล่ตุมุติมิเลย มาเถอะ โอ้ย ดูเห็ด ดูเห็ดดอกนี่สิทุกคน เห็ดไข่มุก อันเนี้ยกินได้จ้ะ แต่วันก็ไม่เคยกินแล้วจ้ะเนาะ ดอกใหญ่เท่าจานเลยจ้ะ กำลังขึ้นเต็มเลย ดูนะ กำลังขึ้นเต็มเลยจ้ะ เห็ดไข่มุก นั่น เป็นแถว โอ้โห ทุกคน เห็ดคันร่ม ปะโถ ดอกใหญ่ ดอกยังใหญ่ สดๆ เลยดู ปะโถ ดู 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 เขาถูกน้ำฝน ดู อ้วนผอมจอมทะเล้น นี่ เจ้าของดู รอยโดนเหยียบนะเนี่ย สวยๆ สวยๆ ก่อนกลับบ้านเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้า สวยงาม ไปทุกคน กลับบ้านแล้วจ้ะ ฝนเริ่มลงเม็ดอีกแล้วจ้า เห็ดแครอทกำลังสวยเลย โอ้โห อันนี้ดอกใหญ่ อันนี้แก่แล้วเนี่ย เราก็จะเอาดอกเล็กๆ กรุบกรุบ อยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเลย หมดหรือยัง อุ้ย นี่ดิ นี่ไง นี่ไง นี่จ้ะ เจอเห็ดแครอท เดี๋ยวจะกลับแล้วจ้ะทุกคน เนาะ วันนี้อาจจะได้ประมาณนี้แหละจ้ะเห็ดน่ะ เพราะว่ามีคนเข้าป่าเยอะมากเลยจ้ะ เราก็จะเก็บเห็ดแครอทไปตามทาง สวยมากเลยจ้า สวย เห็นดอกไหนก็สวย สวยหมด ขอแต่ให้เป็นเห็ดเนาะจ้ะเนาะ คนชอบเก็บเห็ดก็ได้ ไปค่ะทุกคน เดี๋ยววันจะหาเดินกลับบ้านละจ้ะเนาะ ยังไงก็ลากันตรงนี้เลยเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีจ้า